แมนออฟ บิ้วตี้
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง แมนออฟ บิ้วตี้ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้ารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดนะคะสกุชชี่ตัวแรกเป็นสกุชชี่ปังแผ่นค่ะสกุชชี่ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่เออวงกลมค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่ปังเล็กนะคะ ต่อไปเป็นสกุชชี่เอ่อทิชชู่ค่ะ ต่อไปเป็นสกุชชี่นุ่มค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่แข็งค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่ขนมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่ปังอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวแบบซ้ำๆนะคะ บ๊ายบาย